สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้อง ลูกสาวคนสวยสิมากินจุตับว่าซั่น หน้าตางามๆ สิกินจุตับ ผู้สาวก็ได้มา นัด นัดเอาก่อน ก่อนแม่เลยเร็ว นัดกินเป็นบ่ กินบ่เป็น กินบ่เป็นหน่อย กินเป็นหลาย แซ่บบ่ ยับ เฮ้ย ยับมาอีก ยับมาอีก ยับน่ะมันสิเป็นอันนั้น ยับมาพี้ ตูดมันอีก ไอ้นึง เออ เอานี่กินคำหน่อย ผู้บ่าวสิบ่เบิ่ง <laughs> ผู้บ่าวสิบ่เบิ่ง ต้องกินคำใหญ่ๆ ต้องจั่งซี้ ผู้บ่าวก็มาบ่มีบาดเนี่ย <laughs> จึกสาวผู้สาวคุยตับไปบาดเนี่ย
เอาแม่
หมูไอ้โก้บ่
ตอนนี้
กินแบบตอนใหญ่ค่อยแซ่บ น่าจะกินเป็นเดียว ถ้ากินก็กินได้เดียว
เอาแม่มึงก็กิน
ย่าเก่า แม่ย่าพ่อเนี่ยเป็น เขาเอาไปลูกไผ่บนบ้านเนี่ย <laughs> มากินตับคำใหญ่บาดเนี่ย
เขากินเบิดบ้าน
โอ้ กินเบิดบ้าน แม่นละซั่น เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้ นัดกินบ่เนี่ย กินบ่
กิน
นัดต้องเฮ็ดจั่งซี้ เอาแม่เฮ็ดให้
แม่เดี๋ยวมันจั่งค่อยไปเสีย
โดนัทว่าถ้าคลิปนี้ล้านวิว โดนัทก็สิมากินอีก มา
แม่น
ไม่ได้จูงเขาเป็นโตได้แล้วบัดเนี่ย ไม่ต้องซอยแล้ว จูงเขาเลย ควายโตหนึ่ง จูงควายเขา
โตหนึ่ง
เออ
กินแล้วก็หับลูกมันเล็บอาบน้ำ
เรายังเอาบ่ เรายังก็เปรี้ยวๆ บ่ เอาเลย มีแต่ตอนซ้ำนี่ล่ะ นั่งกินเลย แม่นั่งเป็นหมู่ พวก
มันหยำบ่ได้
แม่งได้ มันน่าแขวบ่
ยำละเอียดได้ล่ะเอ้ย ไปฆ่า
สีกเลยทีเดียวเนี่ย
กินคำน้อยแล้วก็บ่เบิ่งเด้
แม่ใหญ่ก็นั่งเสียหลานอยู่ อยากให้หลานกินคำใหญ่ๆว่าซั่น
พันตับ
อย่าลืมเด้อหลานท่านได้ขายออกเด้อ บอกเด้อหลานกินคำใหญ่คำใหญ่ๆ ติ๊กเอาบ่จักหน่อย
ยำ
อย่าลำเอาบ่
เขาบ่ได้แต่งตัว
เขาบ่ได้แต่งตัว
เขาบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่กินซี่มือนี่ ผักสะเดา เออ นั่นล่ะ ขมมันเข้ากัน เชื่อแม่ เชื่อแม่ อ๋อ นี่ เอานั่นซิมึง แซ่บบ่ บ่
ขม
มันขมเลย มันกินกับผักอันนี้แซ่บ
เอาเนี่ยนะพันตับ
เบิ่งแม่สิเฮ็ดให้ เนี่ยพันตับ โอ้ เนี่ยพันตับ ตอนใหญ่โพดเนาะ มีดยายลำบ่เข้าเนาะ
ใหญ่มันก็บาง
เนี่ย เนี่ย มันกินแล้วพี่น้องคะ มันกินแล้ว กินรอบนึงแล้ว ลูกสาวเพิ่นเลยสิมาซิมแล้ว เอามา อัดกล่องจักบาทว่าซั่นว่า เอานี่ เอาเลยบัดนี้ นั่นล่ะ เร็วๆๆ มันย่อย มันย่อย ทำเป็นอาย พวกนั้นคุยอยู่นั่น กวนตอนเฮาสิได้มัน กินผู้เดียวลี่กิน มันว่า ไปไป เอากินครับนี่ก่อน สิพาไปละ
ยำแหลกๆ เด้อนะเด้อ
นัดอายุจักปีแล้ว
ฆ่าคอตาย คือแบบ
16
16 ปี ป้าด มาผู้ใหญ่ค่ะ เตยมาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวๆ
สวัสดี
เอาหลาน เอาหลาน เอาไว้เบิ่งแน่นี่ หน้าหลานสาวผู้บักงาม มีแต่ผู้งามๆ มายืนอยู่ข้างหลังพี่นัทนี่แหม แป๊บเดียว มายืนอยู่ข้างหลังพี่นัทแป๊บเดียว ไปยืนอยู่ตรงกลางๆ ไม่เว้นกับโดนัท ย่างอ้อมไปข้างหลังเลย มาเบิ่งก่อน เอาหน้ามาเบิ่งก่อน เพิ่นเบิ่งดู ลูกสาวหลานสาวเฮียนนี่มีแต่ผู้งามๆ ย่อลงด้วย ไม่เห็นหน้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะก่อน อีหล่าย่อลงอีก ไม่เห็นหาอีหล่าเลย
ย่อลงอีก
น้องเตย
สวัสดีด้วย เห็นไป
เห็นแล้ว
นะ
พูดสวยๆ มานั่งเป็นกำลังใจเอ้ยโดนัท เอ้ย อายุส่ำกันบ่ น้องเตยอยู่ ป.ใด ม.3 อ๋อ โดนัทอยู่ ม.4 แล้วแม่นบ่ ไปแล้วพี่น้องคะ ไปแล้วเด้อ สิพากันไปทำธุระครับ พ่อยังจ้ากับมั่ง มั่งเล่า <laughs> มั่งยังบ่นี่
มั่งเฮียนโลดนะ
มั่งเฮียนแล้ว อีนี่มาหลายมื้อปวดหัวหน้าเมียมั่งเฮียนใส่เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ